มงคลข้อสุดท้าย มงคลที่ 38 เขมังเอตัมมังคลมุตตมัง จิตเกษม ภัยของมนุษย์ ทันทีที่เกิดมาลืมตาดูโลก เราก็ต้องผจญกับภัยต่างๆ นานาชนิด ที่พร้อมจะเอาให้ถึงตายอยู่ทุกวินาที เสมือนว่ายน้ำท่ามกลางความมืด อยู่กลางทะเลมหาโหด ภัยทั้งหลายเหล่านี้แบ่งออกได้เป็นสองประเภทคือ 1. ภัยภายใน พอเกิดมาเราก็มีภัยชนิดนี้มาคอยดักรุมล้อมรอบตัวอยู่ตลอดเวลา ข้างหลังคือภัยคือชาติภัย ภัยจากการเกิด ข้างขวา คือชราภัย ภัยจากความแก่ ข้างซ้ายคือพยาธิภัย ภัยจากความเจ็บ ข้างหน้าคือมรณะภัย ภัยจากความตาย ภัยเหล่านี้รุมล้อมเราทั้งซ้ายขวาหน้าหลัง ทุกด้านเลยทีเดียว ใครๆก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ 2. ภัยภายนอก มีอยู่นับไม่ถ้วน เช่น ภัยจากคน เช่น ผัวร้ายเมียเลว ลูกชั่ว เพื่อนที่ไม่ดี คนพาล คนเกเรนับไม่ถ้วน ภัยจากธรรมชาติ เช่น น้ำท่วม แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด ฟ้าผ่า ภัยจากบาปกรรมตามทัน ถูกล้างผลาญทุกรูปแบบ เคยเบียดเบียนสัตว์ก็ทำให้ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยพิการ เคยโกหกไว้มากก็ทำให้ความจำเลอะเลือน ไปลักขโมยโกงเขา เขาจับได้ถูกขังคุกลงโทษก็สารพัด ทำไมเราจึงต้องพบภัยเหล่านี้ การที่เราต้องตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมของภัยทั้งหลาย ดิ้นกันไม่หลุด เกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิด ก็ยังต้องรับทุกข์ภัยกันอยู่ ไม่รู้กี่แสนกี่ล้านชาติมาแล้ว ทั้งนี้ก็เพราะถูกผูกด้วยโยคะ แปลว่าเครื่องผูกสัตว์ไว้ในภพมีอยู่ 4 ประการ ได้แก่ 1 กามโยคะ คือความยินดีพอใจในกามคุณ อยากฟังเพลงเพราะๆ อยากกินอาหารอร่อยๆ ได้สวมเสื้อผ้าสวยๆ นุ่มนวลสวมสบาย อยากเห็นรูปสวยๆ ได้สัมผัสที่นุ่มนวล ได้แฟนสวยๆ มีสมบัติเยอะๆ ความใคร่ทั้งหลายเหล่านี้ เป็นเสมือนเชือกเกลียวแรกที่ผูกมัดตัวเราไว้ 2. ภวโยคะ คือความยินดีพอใจในรูปฌานและอรูปฌาน คนที่พ้นจากเชือกเกลียวแรก พ้นกามโยคะมาได้ ก็มาเจอเชือกเกลียวทั้งสองนี้ คือเมื่อได้เจอความสุขจากการที่ใจเริ่มสงบ ทำสมาธิจนได้รูปฌานหรืออรูปฌานก็พอใจยินดีติดอยู่ในความสุขจากอารมณ์ของฌาน ตายไปก็ไปเกิดเป็นรูปพรหมหรืออรูปพรหม ซึ่งก็ยังไม่พ้นภัย หมดบุญก็ต้องลงมาเกิดเจอภัยกันอีก นี้เสมือนเชือกเกลียวที่สอง 3. ทิฏฐิโยคะ คือความยึดถือความเห็นที่ผิดๆของตนเอง เช่นเห็นว่าพ่อแม่ไม่มีพระคุณต่อตนบ้าง เห็นว่าโลกนี้โลกหน้าไม่มีจริงบ้าง เห็นว่าตนเองจะพ้นทุกข์ได้ด้วยการบวงสรวงอ้อนวอนบ้าง ใจยังมืดอยู่ ยังไปหลงยึดความเห็นผิดๆอยู่ สิ่งนี้เลยเป็นเสมือนเชือกเกลียวที่สาม 4. อวิชชาโยคะ คือความไม่รู้แจ้งในพระสัทธรรม ความสว่างของใจยังไม่พอ ยังไม่เห็นอริยสัจสี่ ไม่เห็นทางพ้นทุกข์พ้นภัยนี้ก็เป็นเสมือนเชือกเกลียวที่สี่ ทั้งสี่อย่างนี้ เป็นเสมือนเชือกสี่เกลียวที่ผูกมัดตัวเราไว้กับภพ ทำให้ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารโดยไม่รู้จบสิ้น ทำให้ต้องมาพบกับภัยทั้งหลายดิ้นกันไม่หลุดทีเดียว จิตเกษมคืออะไร เกษมแปลว่า ปลอดภัย พ้นภัย สิ้นกิเลสมีความสุข จิตเกษมจึงหมายถึงสภาพจิตที่หมดกิเลสแล้ว โยคะเครื่องผูกสัตว์ไว้ในภพ เชือกทั้งสี่เกลียว ได้ถูกฟันขาดสะบั้นโดยสิ้นเชิง จิตเป็นอิสระเสรี ทำให้คล่องตัวไม่ยึดไม่ติดขัด ไม่อึดอัดอีกต่อไป ไม่มีภัยใดๆมาบีบคั้นได้อีก จึงมีความสุขอย่างแท้จริง พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ผู้ที่จะมีจิตเกษมได้อย่างแท้จริง คือผู้ที่มีใจจรดนิ่งแช่อิ่มอยู่ในนิพพานตลอดเวลา ซึ่งก็ได้แก่พระอรหันต์นั่นเอง จิตของพระอรหันต์นั้นนอกจากจะหมดกิเลสแล้ว ก็ยังทำให้มีความรู้ความสามารถพิเศษอีกหลายประการ เช่น อภิญญาหก อภิญญาคือมีความรู้อันยิ่งยวด เหนือความรู้จากการตรองด้วยหลักเหตุผลธรรมดาได้แก่ 1. อิทธิวิธีแสดงฤทธิ์ได้ เช่น เหาะเหินเดินอากาศแปลงกายเป็นสิ่งต่างๆ ย่อขยายตัวได้ หายตัวได้ 2. ทิพโสต มีหูทิพย์ 3. เจโตปริยญาณ รู้วาระจิตคนอื่น รู้ว่าเขากำลังคิดอะไร 4. ปุเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติได้ 5. จุตูปาตญาณ ทิพจักสุคือมีตาทิพย์ 6. อาสวัคยญาณ คือทำให้กิเลสสิ้นไปได้ วิชชาแปด วิชชาแปดคือความรู้แจ้ง หรือความรู้วิเศษ8อย่าง คือ 1. วิปัสสนาญาณ ปัญญาที่พิจารณาเห็นสังขารโดยไตรลักษณ์ 2. มโนมยิทธิ ฤทธิ์สำเร็จด้วยใจ ฤทธิ์ทางใจ 3. อิทธิวิธีแสดงฤทธิ์ได้ เช่นเหาะเหินเดินอากาศแปลงกายเป็นสิ่งต่างๆ ย่อขยายตัวได้ หายตัวได้ 4. ทิพโสตะ มีหูทิพย์ 5. เจโตปริยญาณ รู้วาระจิตคนอื่น รู้ว่าเขากำลังคิดอะไร 6. ปุเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติได้ 7. ทิพจักสุมีตาทิพย์ 8. อาสวัคยญาณ ความรู้ที่ทำกิเลสให้สิ้นไปได้ ปฏิสัมภิทาญาณสี่ คือความสามารถพิเศษในการสั่งสอนคนอื่นได้แก่ หนึ่ง อัตตปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในอรรถ เห็นข้อธรรมใดก็สามารถอธิบายขยายความออกไปได้โดยพิสดาร สอง ธรรมปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในธรรม สามารถสรุปข้อความได้อย่างกระชับ เก็บความสำคัญได้หมด สาม นิรุตติปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในนิรุตติ คือแตกฉานเรื่องภาษาทุกภาษา ทั้งภาษาของมนุษย์และสัตว์สามารถเข้าใจได้ สี่ ปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในปฏิภาณ มีไหวพริบปฏิภาณดี สามารถอธิบายแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้ดี ตอบคำถามได้แจ่มแจ้ง เจริญธรรม เจริญปัญญา ขอเจริญพร